สวัสดีครับแม่คิดครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณแม่คิดครับอ่างวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับอ่ามื้อนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวเนาะแม่เนาะ
หนาว <laughs> ฝนตกหนาว
ครับแถวบ้านเฮาอำเภอภูสิงห์โอ้ฝนตกตลอดเนาะ
จ้า
ครับตกดีแห้งครับผมนี่ก็รู้สึกสิเป็นไข้แล้วครับแม่นี่ครับเพราะว่าแต่ละมื้อก็โอ้ขับมอไซค์ครับท่านผู้ชมคือ แต่ละคนก็อยู่บ้านไกลกันครับเพราะว่าคนเราฝันครับก็คือต้องไปหาตามต่อแนวทางของแต่ละคนให้กับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็มักความฝันของคนนี้คนนี้คนนี้เฮาก็ต้อง เฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี ครับ
จ้า
ก็คือ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้กำลังใจเฮาเนาะแม่เฮาก็ต้องเฮ็ดเพื่อเพิ่นครับเพิ่นเม่นมาบอกว่าให้ตามคนนั้นคนนี้ให้เฮาก็ต้องตามให้เพิ่นคือกันครับ
จ้า
มื้อนี้แม่ก็ หนาวเนาะแม่เนาะ
หนาว
ครับ
ตึกฝนแต่เช้าฝน
ครับ อ่าในงวดนี้แม่คิดกับฝันแล้วเนาะครับ
จ้า
ครับเอาแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจังใดแน่ครับผม
ฝันว่า ไปอัน ขับรถปิกอัพคันสีแดงบ่เคยขับจักเทื่อดอกบ่ฮู้ขับดอกแต่ว่าจังไดจังฮู้จักฝันว่าขับรถ
ครับ
ขับไปฮอดพูนฮอดน่าจะรวยพุ่นไปบ้านเก่าพุ่น ก็ไปนอนปัดกวาดอยู่เฮือนเก่านั่นล่ะ อันยามใดก็ฝันแต่ไปพอแต่อยู่หันไปฝันนะไปจังไดก็ไปอยู่แต่อยู่หัน
ครับ
พวกหมู่เขาเจ้าก็ว่าเออขนของมาบ่พุ่นนะ มาอยู่พี่ขึ้นดอกบ่พุ่นนะ บอกพี่น้องอยู่ทางพุ่น ก็เลยว่ามาเล่นซื่อๆดอกมาเล่นน้ำพี่น้ำน้องซื่อๆบ่ได้ไปทางใดดอกมาเล่นน้ำพี่น้ำน้อง คือฮอดพี่น้องว่าสั่นในความฝันนั่น
ครับ
บอกพี่น้องก็มาแซวมาปัดกวาดตำสมหมกหอกหมกหุ้งพากันกินอยู่หัน ในความฝันว่าแต่มันเป็นความจริงดูขึ้นมา <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยฝันตัวนี้ว่าสั่นดอก
อืม ฝันในรอบนี้ก็ฝันถือว่าฝันดีอยู่เด้เนาะแม่เนาะเพราะว่ามันเป็นฝันเป็นเรื่องราว
จ้า จ้า
เราสามารถตีตัวเลขได้นำเนาะ
จ้า
ครับว่าบางท่านนี่ฝันสั้นๆแล้วก็ มันก็ตีตัวเลขยากนำ
แม่น
ฝันบ่เป็นเรื่องราวนี่เราตีตัวเลขบ่ได้เด้เนาะ
จ้า
ครับ ในรอบนี้นี่แม่คิดนี่ฝันว่าเจ้าของขับรถ
คันแดง
คือรถรถกระบะ
รถกระบะคันแดงของเจ้าของ
อ๋อที่ว่าตอนนั้นที่ว่าแม่ฝันเห็นแล้วก็เลขมันก็ออกเนาะ
จ้า
ก็ออกหยังเกาะตอนนั้น
เอา อัน เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์เก้าศูนย์สามเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลขมันก็ออกเก้าศูนย์
จ้า
ครับเห็นแม่บอกว่าเวลาฝันเห็นรถคันนี้ยามใดเลขออกตอน เลขออกตลอดเนาะ
เลขออก แมน
อืมครับครับ ฝันว่าตะของขับรถคันแดงไปบ้านเกิด
จ้า จ้า
บ้านเก่า
บ้านเก่าพูนอยู่น่าจะรวยพุ่น
แม่เกิดอยู่ที่อำเภอนาจะรวยบ่ครับบ้านเกิด
บ่บ้านแฟน
<coughs> อ๋อบ้านของตาบ้านของพ่อเนาะ
แม่น จ้า
ครับครับอยู่อำเภอนาจะรวย
จ้า
นาจะรวยนี่อยู่ อุบลบ่แม่
อุบลน่าจะร้อยอุบล
อืมขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ขึ้นจังหวัดอุบล แม่น
ครับอืม ขับรถไปบ้านเก่าคันสีแดงทางทางที่ว่าตัวเจ้าของนี่
จ้า บ่ฮู้ขับจักเทื่อ
ขับรถบ่เป็น
ขับรถบ่เป็น
อืม
จังก็จังไดจังฮู้จักว่าฝันว่าขับรถไป
ครับแล้วก็ไปบ้านเก่า
จ้า
บ้านหลังบ้านเลขที่อะไรนะครับแม่
บ้านเลขที่เก้าสอง
คือตัวแม่นี่ได้เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านนอนอยู่หันน่ะนอนอยู่ในบ้านนั่นล่ะ
อ๋อไปทำความสะอาดนอนอยู่ในหัน
ทำความสะอาดนอนอยู่หัน ในความฝันน่ะ
ครับที่แม่เว้าสู่ผมฟังนี่คือแม่ว่าน่าสิเกี่ยวกับสองอย่างนี่
จ้า
ใจความสำคัญ
จ้า
ก็คือรถยนต์แม่นบ่ครับ
จ้า
รถยนต์ที่ขับไป
จ้า
กับบ้านเลขที่
จ้า
มีซ้ำนี่บ่ครับแม่
มีเท่านี้ ก็มีแต่พวกพี่น้องเขามาแซวๆกัน ก็เลยอีหลามันไปปลุกว่าตื่นตื่นเพิ่นนะ
ครับ
ก็เลยตื่นลุกขึ้นมาว่าแต่นอนยามคืนกันเลย <laughs> ฝันยามเว้น
อ่ะอันนี้ฝัน ฝันยามเว้น
จ้า
ครับ
ฝันยามเว้น
ครับครับ แล้ว เห็นแม่บอกว่าฝันสองคืนบ่
สองมื้อ
สองมื้อ
จ้า
มื้อที่สองล่ะครับแม่
มื้อที่สองก็ขับรถคันนี้ไปให้คือเก่าไปบ้านคือเก่าไปบ้านเก่าคือเก่า
อ๋อ
ไปนอนอยู่ในเรือนคือเก่า
ครับ
ฝันคือเก่า
ฝันแบบเดียวกัน
เดียบเดียวกันคือเก่า
อืมครับครับ ครับครับท่านผู้ชมครับอ่าบางบางคนบางท่านเนาะก็ก็ฝันกลางวันก็มีครับ อ่าแต่ก็ มันก็แม่นอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเพราะว่าคุณแม่คิดนี่ครับ คุณแม่กลางคืนนี่คุณแม่ไปกรีดยาง
แม่น
ครับคุณแม่ก็เลยนอนกลางวันครับส่วนมากนะครับ
จ้า
เพราะว่า อ่าบางท่านก็ฝันกลางวันนำเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ถือ
จ้า
ครับเพราะว่าเลขนี่บ่ว่าฝันกลางวันหรือว่ากลางคืนมันก็แม่นคือกันเนาะแม่เนาะถ้าถ้า
จ้า
ถ้าคนใดฝันแม่น
จ้า
ครับแล้วในงวดนี้นี่แม่สิตีตัวเลขตัวใดครับแม่
แม่ก็สิตีตะเลขก็ขึ้นรถปิกอัพมันก็เก้าศูนย์ กับ เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสาม
แม่น
ทะเบียนรถ
ปิกอัพ
ปิกอัพสีแดง
จ้าแต่บ้านเลขที่บ้านอยู่พุ่นก็เก้าสอง
อ๋อครับครับอืมแล้วถ้าแม่มักอีหลีนี่แม่มักเลขตัวใด
แม่มักอีหลีที่สุดก็คือเก้าสอง
เก้าสอง
แม่น
คือบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เก่า
เพราะว่าเพราะว่าอีหยังครับแม่
เพราะว่าป้ามันมาโดนแล้วนะสิบกว่าปีแล้ว ป้าบ้านเลขที่ตอนนั้นมาสิบกว่าปีแล้ว
เพิ่งมาฝันเห็น
กำลังมาฝันเห็นกันเลยว่ามักแห้งตัวนี้
ไอ้เรื่องทะเบียนรถได้แม่ที่แม่เคยบอกว่าฝันเห็นยามใดออกยามนั้นคือกัน
ก็มักอยู่แต่ว่าบ่มักแห้งตัวนี้นะ
ครับแต่ไอ้มั่นใจนี่คือเลขเลขทะเบียน
เก้าสอง
ทะเบียนบ้านพุ่น
แม่น
อ
ทะเบียนบ้านื
ม จากบ้านมาสิบกว่าปี
จ้ะ
บ่เคยฝันเห็นบ้านหลังนี้จักเที่ย
บ่
ครับแล้วก็มาฝันเห็น
จ้ะ
ก็เลยค่อนข้างที่จะจะมั่นใจ
มั่นใจ
ว่าตัวเองได้กลับไปแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านหลังนั้น
แม่น
อืมครับครับก็ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเลขเก้าสองครับที่คุณแม่มักในงวดนี้เก้าสองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับส่วนทะเบียนรถเก้าศูนย์เก้าสามครับ
จ้ะ
มีแต่เลขเก้าทั้งนั้นเลยครับแม่ขอยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งหนะครับ อันนี้เนาะที่แม่ผมเขียนให้เนาะ ครับเก้าสองครับทะเบียนรถยนต์ก็คือคันที่คุณแม่คิดฝัน สองวันครับนอนนอนหลับช่วงกลางวันเนาะ
จ้ะ
เก้าศูนย์เก้าสามครับ เวลาฝันเห็นรถคันนี้ตอนไหนเลขออกตอนนั้นครับที่คุณแม่บอกครับนี่ครับ เลขกับทัดตัดกับ เก้าศูนย์เก้าสามครับ แล้วก็ ศูนย์สามครับท่านผู้ชม ถ้าเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้น้ำแน่ครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันมักกลับหัวกลับหาง
มากลับหาง
ครับครับ ในงวดนี้ก็มีซ้ำนี่บ่ครับแม่ตัวเลขที่ของมัก
มีเท่านี้ จ้ะ มีเท่านี้ละตัวเจ้าของมัก
อืมตั้งแต่เลขออกมากับพึ่งฝันพึ่งฝันนี่เนาะครับ
เพิ่งฝันนี่
อืมเพราะว่าผมกะ มาหาคุณแม่ตลอดเนาะ
จ้ะ
ครับ
ฝันยามคืนกับบ่ว่านี่น่ะนอนยามกลางเว้นกับฝัน
ครับ
ก็ที่ว่าโอ้ยก็เลยมั่นใจแห้งว่ามั่นใจบ้านเลขที่เจ้าของเลขที่เก่านะ
แล้ว ครับครับ แม่เราเอ่อมื้อนี้หยุดบ่ครับบ่ได้กรีดยาง
บ่ได้กรีดยางฝนตก
เพราะถ้าฝนตกนี่คือเฮาบ่ได้กรีดเลยแม่นบ่ครับ
บ่ได้กรีดต้นมันเปียก
อืมครับครับ อืมโอเคเนาะแม่เนาะครับกับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขที่คุณแม่คิด
จ้า
อ่าให้ในงวดนี้เนาะครับก็คือเก้าสองครับแล้วก็ ทะเบียนรถเก้าศูนย์เก้าสามครับท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณแม่คิดมากๆครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้เลขที่แม่ให้มานี่ออกเนาะแม่เนาะ
ให้ให้ออกให้เขาคือเก่า
ครับครับ ถือว่าเป็นฝันดีบ่แม่สำหรับคุณแม่คิดเอง
อืม <coughs> ว่าฝันดีอยู่
ครับ เนาะแม่เนาะ ครับครับ